หนึ่งเพลงที่ดังไปทั่วโซเชียลเลยทีเดียวนะคะ งานจาก ห้าสิบ ห้าสิบ กับ Cupid นั่นเอง มาค่ะถึงช่วงเวลาของแฟนดอมกันแล้วนะคะ อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้ว่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับแฟนคลับของ NCT หนึ่งสองเจ็ด นะคะ เขาจะเป็นใครแล้วก็มีจุดไหนที่เราทำให้เราตกหลุมรัก NCT หนึ่งสองเจ็ด ได้บ้าง เดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟังเลยดีกว่านะคะ ต้อนรับเลยจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินไหมเอ่ย
ได้ยินค่ะ
ชัดเจนนะอ่ะโอเคค่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนเลยชื่ออะไรคะ
ค่ะ <chuckles> เอ่อ หมูกระทะค่ะ
หูพี่หิวเลยอะ หมูกระทะเลยเหรอ
<laughs>
อยากกินเลยอะ
เอาหมูกระทะเลย <chuckles>
หมูกระทะ หมูกระทะเอางี้ก่อนอื่นอยากให้หมูกระทะแนะนำชื่อด้อมก่อนดีกว่า ชื่อด้อมของ NCT หนึ่งสองเจ็ด จริงๆต้องออกเสียงว่าอะไร
เล่นค่ะ แต่ว่ามันจะมีแบบชื่อเล่นที่หลาย ๆ คนอาจจะได้ยินกันบ่อย ๆ แบบ ชิจินี่ ชิจินี่ อะไรเงี้ย มันเป็น
เออ
เหมือนคำย่อที่มาจากภาษาเกาหลีอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอ ชีจิชีจินี่เหรอคะ
ใช่แต่ว่าถ้าแบบ ชิจินี่ใช่คือแต่ว่าถ้าภาษาอังกฤษเลยก็คือ
ซีจินี่
เอ็น Citizen ค่ะ
N Citizen เนาะ
ใช่ ใช่
โอเคแล้วเราอะหมูกระทะมาเป็น N Citizen ได้ยังไงอะ
คือ คือตอนนั้นน่ะ ประมาณปี สองศูนย์หนึ่งเก้า จำได้ว่าก่อนโควิด คือเราก็แบบไถ Twitter อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนมีเจอโพสต์โพสต์หนึ่ง
ค่ะ
เขาเขียนประมาณว่า เออ เนี่ย เพลง The Seven Sense คือมันเป็นเพลงแรกของ เอ็น ซี ที อะค่ะ คือเพลง Seven Sense แบบ อุ๊ย ท่าเต้นเท่มาก เพลงเลิศมาก นู่นนี่นั่น เราก็แบบว่า โอ๊ย มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ อย่างเงี้ย
อา
ก็เลยลองกดเข้าไปดูใน YouTube แล้วคือเข้าไปดูแล้วก็แบบ
อ่ะ
เออ มันขนาดนั้นจริงๆว่ะ <chuckles> แล้วพอแบบไปฟังก็แบบ เฮ้ย ไม่ได้แล้ว ฉันต้องแบบไปฟังเพลงอื่นด้วย อะไรเงี้ย ก็เลยลองไปฟังเพลงของ หนึ่งสองเจ็ด เพลง Simon Says
ค่ะ
คือรู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แบบเท่มาก บีทเอยอะไรเอย คือแบบติดหูมาก คือ คือมัน มันถูกจริตเราอะค่ะแล้วก็ชือบมากๆตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมา
อ ม
คือถ้าใครยังไม่เคยฟังก็ต้องลองกดเข้าไปฟังดู
แสดงว่าถือว่าเป็นเป็นเพลงที่แนะนำให้ให้กับชาว
เพลงนี้แนะนำ
MellowPop แบบไปฟังกันเพลงแรกเนาะถ้าอยากทำความรู้จักกับเอ็น
ใช
ซี ทีใช่ไหม
่ ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าได้เลย
ลองฟังได้เลย
โอเคแล้วอะไรที่ทำให้เราแบบประทับใจหรือว่าตกหลุมรักหนุ่มๆกลุ่มนี้คะ
เอ่อ จริงๆ คือเป็นคนชอบฟังเพลงของ หนึ่งสองเจ็ด มากอยู่แล้ว คือตั้งแต่พอเริ่มรู้จักตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งเก้า ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือตั้งแต่นั้นมาคือฟังแทบทุกวัน คือฟังเพลง หนึ่งสองเจ็ด ฟังทุกเพลงฟังตลอด
อ
อะไรอย่างเงี้ยืค่ะ
ม
แล้วก็ Performance ของ ของเขาก็คือเท่ด้วย พวกท่าเต้น พวกการแสดง อะไรอย่างเงี้ย แล้วเพลงของ หนึ่งสองเจ็ด เองอะ มันมีความแปลกใหม่มาก เพลงเก่า ๆ ที่เรากลับไปฟังตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งเจ็ด คือกลับไปฟังมันก็ยังไม่รู้สึกว่าเป็นเพลงที่เก่าอะค่ะ
อ๋อ
เป็นเพลงที่ฟังได้ตลอด อะไรเงี้ย แล้วพอไปตามดูคอนเทนต์ใน
ค่ะ
YouTube เอย ใน LIVE เอย เราก็รู้สึกว่า
อืม
เออ member เขาแบบน่ารัก เขาตลก อะไรเงี้ย ก็คือยิ่งทำให้เรารู้สึกตกหลุมรักเขามากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ
อืม แสดงว่าสำหรับเราอะ
ใช่
คือเราชอบที่ตัวเพลง ตัวผลงานก่อนถูกไหม?
ใช่ ใช่ คือรู้จักเพลงก่อนที่จะรู้จักชื่อ
ค่ะ
member ด้วย
อา
<chuckles>
แล้วพอไปตามดูน้อง
ใช่
ๆ member แต่ละคน แล้วก็ยิ่งหลงรักในความเป็นธรรมชาติของเขา
เออ
อย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ แบบ อุ๊ย คนนี้ก็ตลก คนนั้นก็น่ารัก อะไรเงี้ย ก็แบบ
เออ
โก๊ะ ๆ เด๋อ ๆ กัน อะไรเงี้ย ก็ เราก็ยิ่งชอบเขาขึ้น มากขึ้นไปอีกอะค่ะ
มีคนไหนที่เราแบบประทับใจที่สุดไหมคะ เรียกว่าแบบเป็น Main ของเราเลย อะไรอย่างเงี้ย
เป็น Main เหรอ <chuckles>
ใช่
ชอบแจฮยอนค่ะ
อื
อ่าถึงว่าชื่อหมู
เขาเขาแบบ
ม
กระทะ
เออ ทำไมถึงชื่อหมูกระทะ
หมูกระทะ คือใน ในคอนอะ แจฮยอนเขาให้แฟนคลับตะโกนเขาว่าหมูกระทะ
เออ
<laughs>
เฮ้ย ตลกแสดงว่าเขารู้จักหมูกระทะถูกเปล่า?
ก็เลยอาจะชื่อหมูกระทะ คือเป็นอะไรที่แบบ
เออ ๆ
ไม่ให้ฉันพูดหมูกระทะในคอนเสิร์ต แต่ก็โอเค <laughs>
<chuckles> เฮ้ย น่ารักอะ ดี
ใช
นะ
่
<chuckles>
คือ คือคนน่ะชอบคิดว่า เฮ้ย เขาหล่อ เขาเท่ เขาต้องแบบขี้เก๊ก อะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่จริง
อือ ๆ ๆ
ๆ เขาเป็นคนตลกมาก
อืม
ใช
ตลกอยู่แล้วแหละ
่
ให้ตะโกนหมูกระทะพร้อมกันทั้งฮอลล์ พี่ว่าเป็นคนตลกแล้วแหละจุดเนี้ย
ใช่ ๆ มันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ย หมูกระทะ โอเค ก็ได้ <chuckles>
ดีเลย คราวนี้เล่าเรื่องราวแบบน่ารัก ๆ ของ หนึ่งสองเจ็ด ที่เวลาอยู่กับแฟน ๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่า มีเรื่องราวไหนที่เรารู้สึกแบบประทับใจมาก ๆ
เรารู้สึก ประทับใจมาก ๆ ถ้าเอา เอาอย่างล่าสุดเลยได้ไหมคะ ที่เขามาไทย คือเรารู้สึกว่า
ค่ะ
เขาแบบ appreciate กับสิ่งต่าง ๆ ที่แฟนไทยทำให้เขา แฟนไทยมอบให้เขาตลอดเวลา
อืม
อะไรอย่างเงี้ย คือเหมือน
ค่ะ
แล้วพอเขาเห็นว่า อ เราทำอะไรให้เขาอะ เขาก็พยายามแสดงออกมาให้ทุกคนเห็นว่า เออ เขาชอบนะ รู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่แฟน ๆ ทำให้นะ อย่างเงี้ย อย่างตอนในคอนเสิร์ต
อืม
ก็คือพยายามเตรียมประโยคภาษาไทยน่ารัก
อืม
ๆ หรือว่าแบบ in trend หรือว่าแบบตลก ๆ มาพูดให้แฟนคลับได้ยิน แล้วคือในหอก็คือกรี๊ดแตกกันตลอดเวลา
โอ
เรารู้สึกว่า
๊ย
ใช่ คือเหมือนแบบ หนึ่งสองเจ็ด เขาพยายาม
ค่ะ
เรียนรู้แล้วก็เปิดใจกับวัฒนธรรมที่เขาไม่ ไม่รู้จัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ใช่แค่ไทย คือทุกประเทศที่เขาไปอะ
อืม
คือเขาพยายามแบบปรับตัวเข้าหาวัฒนธรรม แล้วก็เหมือนเรียนรู้ตลอดเวลา ก็คือทุกคนแบบน่ารักกันมาก
อืม
ๆ อะค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่าคอนเสิร์ตเพิ่งผ่านไปหมาด ๆ นี้เลยเนาะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วถือว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แบบจัดที่ stadium อะ หมด สอง วัน sold out
ใช่ ใช่แบบตื่นเต้นมาก
ยิ่งใหญ่มากหนูรู้สึกยังไงกันบ้างที่แบบโอ้โหแบบทุกคนให้การตอบรับดีมากกลับมาครั้งนี้
คือตอนเห็นว่าบัตรโซเอาคือดีใจแทนหนึ่งสองเจ็ดมาก เพราะว่าปีที่แล้วไม่ใช่ปีที่แล้ว ปีสองศูนย์สองสองถ้าจำไม่ผิดช่วงวันพ่อพอดีคือ
อา ค่ะ
เขามาเขามาไทยเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวอันอีกอีกทัวร์หนึ่งของเขาอะค่ะ
อืม
ทีเนี้ยเหมือนในคอนน่ะมันก็มี member คนหนึ่งเขาบอกว่าเออครั้งหน้าถ้าได้กลับมาไทยอีกก็อยากมาเจอทุกคนในแบบสเกลที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพอเขากลับมาครั้งเนี้ยคือมันใหญ่ขึ้นจริงๆแบบคูณสองคือ
อืม อืมๆ
seat มันเพิ่มขึ้นไปสองเท่าก็รู้สึกว่า เออมันเหมือนเป็นอีก เครื่องพิสูจน์ความสำเร็จหนึ่งแบบเหมือนความดังของเขามันยังมีอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อ
แล้วพือใช่พอแบบพอได้เห็นอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีใจแทนเขาไม่ได้ว่าเออ
ม
ยังมีแฟนๆที่รอเขาอยู่มากมายขนาดนี้แล้วพอในวันคอนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือทุกคนแบบร้องเพลงกันแลกชีวิตอะพี่คือแบบว่า หนึ่งสองเจ็ดก็แบบเชียร์เอาอีกดังอีกร้องอีกร้องอีกเงี้ยแฟนคลับก็ไม่ยอมเออทุกคนคือในฮอลล์คือไม่ยอมคือตะโกนแบบร้องร้องร้องสู้สู้สู้ใช่ทุกคนคือสู้มากแล้วพอแบบกลับบ้านมาคือไอต่อไปอีกประมาณ
เออๆๆ เออ <laughs>
คือทุกวันนี้ก็ยังไออยู่คือยังไม่หายเจ็บคอเลย
คือก็ขูดขูดพลังเสียงทั้งหมดที่มีแหละลองสู้ศิลปินสุดฤทธิ์อย่างงี้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่คือแล้วคือในคอนนะคะลำโพงมันก็เสียงดังเนาะคือไอเราก็ไม่คิดว่า
ค่ะ
เสียงที่เราร้องออกไปมันจะดังขนาดนั้นแต่พอกลับบ้านมามาถ่ายแท็กในคอนอย่างเงี้ยมันก็มีคนที่เขา
อื ม
เหมือนไปนั่งอยู่นอก stadium คือมันเป็น stadium เปิดคนข้างนอกเขาจะได้ยินคือเขาอัดคลิปมาคือเสียงดังมากคือแบบดังจนเรารู้สึกขนลุกว่า
อื มๆ
เฮ้ยนอกจากขายบัตรหมดแล้วอะเสียงกรี๊ดมันยังดังลั่นปทุมได้ขนาดเนี้ยคือแบบ
ค่ะ
เออภูมิใจมากค่ะแล้วคือในคอนนะคะ ตัวศิลปินตัวหนึ่งสองเจ็ดเองอ่ะก็แบบ สัมผัสได้เลยว่าเขาเก่งขึ้นจากคอนแล้วที่ผ่านๆมา
อ
มากๆคือแบบ perform
ื ม
stadium คน สองหมื่นห้าพัน คนต่อวันอย่างเงี้ยคือเขาเอาอยู่ตลอดคอนสามชั่วโมงคือ
ค่ะ อืม
energy มันไม่ drop เลยคือแบบภูมิใจในตัวเขามากๆอะค่ะ
อื ม เก่งมากปรบมือให้น้องๆด้วยดีกว่าแล้วก็ปรบมือให้แฟนคลับด้วยนะ
ใช่ เย้
ที่ร้องกันแบบกึกก้องมาก
ใช่คือถ้าเห็นคลิปแล้วจะแบบโอ้โห
ๆค่ะ
สู้ตาย
โอ้ดีจังเลยเห็นหนูเล่าให้ฟังว่าเขาแบบเตรียมภาษาไทยน่ารักๆมาพูดกันด้วยใช่เปล่า
ใช่ใช่
เออมันมีประโยคไหนคำไหนที่เราแบบนอกจากหมูกระทะ <laughs> มีคำไหนที่เราชอบอีกบ้าง
มันมีคือจริงๆทุกคนเขาเตรียมนู่นเตรียมนี่มาพูดกันแบบน่ารักมากแต่ว่ามันจะมีอันนึงที่เราว้าวก็คือของ
เออๆ ค่ะ
member ที่ชื่อแทยงคือเขาพูดว่า ผมจะ crazy คือมันเป็นคำที่แบบ เฮ้ยมันมันเพิ่งมามันใหม่มาก
เออๆๆๆ
แล้วแบบเฮ้ยเขาเขาหยิบมาพูดเนี่ยอีกอันนึงก็คือผมนอยอ่ะคือแฟนไทยอ่ะ
น้อยอะ น่า
เออ เขาพูดว่านอยอะ
อะ
เราก็แบบ เฮ้ย ทำไมยงพูดนอยอะ
เฮ้ยอันนี้ว้าวจริง
คือคือจริงๆ เออ เขาแบบเขา intent คือทีม ทีมงานไทยก็คือเตรียมตัวดีด้วย
เออ
แล้วคืออีกอย่างหนึ่งคือคำว่านอยอ่ะ คือแฟนคลับไทยอ่ะ เขาจะมีเหมือนแบบโหวตแฮชแท็กที่เอาไว้ติดต้อนรับกับแบบขอบคุณหนึ่งสองเจ็ดอะไรเงี้ย ที่มาคอน แล้วคือแฮชแท็กสำหรับส่งเขากลับเกาหลีอ่ะ คือเขียนว่าหนึ่งสองเจ็ดกลับแล้วเรานอยอ่ะ แล้วพอเขาได้ยินเขาพูดมันรู้สึกแบบเฮ้ยเขาใส่ใจแฟนคลับอ่ะ
โอ้โห อื มน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
ดีจังเลยค่ะ
อีกอันนึงก็อย่าง ใช่แบบ แล้วก็มีอีกอันนึงด้วยที่ตอนนี้พูดว่าฟ้ารักพ่อ
ฟ้าและพ่อ
ฟ้ารักพ่อคือแบบ
เฮ้ยถามจริง
ใช่ คือ คือผู้เขาพูดออกมานี่ โอ้โห คอแตกเลยค่ะ ไม่เหลือ
พี่ว่ากรี๊ดกันสเตสเตเดียมแตกแน่นอนอ่ะ
กรี๊ดกันสนั่น สเตเดียมแตก
เอ้ยฟ้ารักพ่ออัปเดตมากอันนี้
เรื่องจริง ใช่ ใช่ แบบ โอ้โห สุดยอด
เจ๋งเลยโอ้โหมีแต่เรื่องเล่าแล้วประทับใจทั้งนั้นเลย่เนาะ
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
เอางี้ดีกว่าหมูกระทะถ้าให้มองในอนาคตค่ะอยากเห็นผลงานด้านไหนของน้องๆ member หนึ่งสองเจ็ดอีกบ้าง
อืม คือจริงๆเขาทำเพลงมาแบบว่าหลากหลายแนวมาก หนึ่งอัลบั้มแบบล้านอารมณ์
<chuckles>
เพลงเร็ว เพลงช้า เพลงแบบมีให้ฟังทุกอย่าง คือถ้าไปฟังนี่คือแบบ
ค่ะ
อ๋อ นี่บ้านเดียวกันเหรอวะ แปลกใหม่มาก แต่ว่า
เออเออ
คิดว่าคอนเซ็ปต์ที่ไม่ค่อยได้เห็น หนึ่งสองเจ็ด ทำ น่าจะเป็นเพลงแนวแบบสดใสสดใสอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
เพราะว่าเพลงโปรโมทเงี้ยเขาจะมาเท่ๆเข้มๆเล่นแบบตลอดเวลา
อืมอืม ค่ะ
คือถ้าได้เห็นแนวสดใสก็น่าจะแปลกหูแปลกตาดีเหมือนกันนะคะ
feel แบบต้อนรับ summer อะไรอย่างงี้เนาะ
เออใช
เออสนุกสนุกสดใสหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะเพราะปกติเขาจะแบบ
่อะไรอย่างนั้น ใช่
เท่ๆฟาดฟาดหน่อยปะ
ใช่ใช่แบบว่าโอ้โห
เออ
มาเข้มๆหน้าหน้าดุตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
เข้มๆเลย อ่าอ่ะโอเคเดี๋ยวรอดูนะพี่ว่าน่าสนใจนะถ้ามีน่าจะเป็นอีกมิติหนึ่งของน้องๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะท้ายๆแล้วค่ะหมูกระทะมีอะไรอยากจะให้กำลังใจหนึ่งสองเจ็ดบ้างไหม
อืม ก็อยากขอบคุณ หนึ่งสองเจ็ด ที่คอยมอบพลังแล้วก็มอบความสุขให้แฟนๆ แล้วก็ขอบคุณที่เขาแบบทุ่มเททำงานตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองอยู่เสมออะค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคอนเสิร์ตสองวัน
อืม
ที่ ที่ ที่ไทยด้วย แล้วก็อยากให้รู้ว่าแฟนๆคนไทยจะคอยเป็นกำลังใจให้ หนึ่งสองเจ็ด แล้วก็จะคอย support อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนอะค่ะ
ค่ะ อืมน่ารักมาก
ใช่ <laughs>
นี่ถือว่าเราติดตามมากี่ปีแล้วนะตั้งแต่ตอนนู้น
น่าจะสามปีเต็มๆปีนี้เข้าปีที่สี่แล้ว
อื ม เข้าปีที่สี่แล้วเนาะแต่ว่าเรายังแบบ
ใช
energy มาเต็มถูกไหม
่ ใช่ ก็ยังเหนียวแน่น
เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะอ่ะสุดท้ายนี้ให้แบบว่าขายของหน่อยถ้าอยากจะแบบชวนชาว
อยู่เสมอ ใช่ค่ะ
MellowPop มาเป็น NCTzen กับเราเนี่ยอยากจะชวนยังไงบ้าง
อืม อยากฝากผลงานถ้าแบบว่าเอาแบบเร็วๆเลยก็คือ ลองไปฟังคลิปที่หนึ่งสองเจ็ดไปออกรายการ Killing Voice บน YouTube อะค่ะ เขาจะเอาเพลงของตัวเองหลายๆเพลงอะมาร้อง feel medley แล้วก็เหมือนแบบ
อืม
member ได้ได้โชว์พลัง โชว์ power โชว์การร้องเพลง โชว์การแรป โชว์ความสามารถเต็มที่มากๆ คืออยากให้ไปลองฟังดูว่าเออหนึ่งสองเจ็ดเป็นแบบนี้นะ
ค่ะ
ร้องเพลงแนวนี้นะ ความสามารถประมาณนี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากฝากอัลบั้มเต็มชุดล่าสุด Fact Check
ค่ะ
คือเป็นเพลงฟังง่าย ถือว่าฟังง่าย ถือว่าเป็นเพลงฟังง่ายของหนึ่งสองเจ็ดแล้วกัน เพลงในบ้านคือดีทุกเพลงบอกเลยว่าไม่ผิดหวัง อีกอันนึงก็คือ พี่หัวเราะมันตลก
ชอบตรงนี้
คืออ่ะอีกอันนึงคืออัลบั้ม Be There For Me เป็น Winter อัลบั้มแรกของหนึ่งสองเจ็ดก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะ
โอเคได้เลยวันนี้ขอบคุณหมูกระทะมากเลยนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่ให้ทุกคนลองฟัง
Yes. ค่ะ
fact check ด้วยตัวเองแล้วตัดสินใจกันเองว่ามันฟังง่ายหรือเปล่าเนาะดีไหมดีไหมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะ เออ ง่าย <laughs> ง่ายไหม ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
That's in the vibe. Hold up. Yeah.